สวัสดีครับ GETZHOP รีวิววันนี้และนี่ก็คือเตียงตัวใหม่ที่ร้านนำมาจำหน่าย เป็นเตียง Thaibull รุ่น SST ขีด SP ศูนย์สอง นะครับ ก็จะเป็นเตียงที่มีเบาะแตกต่างจากรุ่นเดิมที่ร้านนำมาจำหน่ายนั่นเองนะฮะ รายละเอียดเรื่องเบาะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันด้วยอุปกรณ์ที่มีในกล่องก่อนนะครับ มันก็จะมีเป็นเบาะแบบนี้ มีโครงเตียงสีดำอย่างที่เห็นเนี่ย แล้วก็จะมีล้อซึ่งน่าจะยังไม่ได้ประกอบให้หรอกในกล่องเนาะ เพราะว่าในเรื่องของการขนส่งเนี่ย หากว่าประกอบล้อไปมันมีโอกาสที่จะเสียหายได้ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดของเตียงตัวนี้กันนะ เตียงตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดความยาวรวมหัวเตียงเนี่ยมันประมาณ สองร้อยเซนติเมตร ความกว้างเนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยสูง ห้าสิบสี่เซนติเมตร ดูซิจริงไหม เริ่มที่ความสูงก่อน สูง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แล้วก็ความยาว สองร้อยหนึ่ง แล้วกัน แล้วก็กว้าง สามฟุตครึ่ง เราวัดขนาดของตัวเตียงให้ดูเนี่ย เพื่อให้ลูกค้าลองพิจารณานะครับ ดูหลายเรื่อง หนึ่งก็คือว่าในเรื่องของความยาวเนี่ย เตียงตัวนี้มันจะต้องใช้ระยะประมาณ สองร้อยห้า ถึง สองร้อยสิบ เซนเนี่ย ให้ ให้บวกลบประมาณนี้ ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือว่าจะวางเตียงตัวนี้ไม่ได้แน่เลยนะ แล้วนี่ก็คือความกว้างที่กว้าง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร เป็นแบบรวมเบาะแล้วนะครับ คือพื้นที่ที่ต้องใช้เนี่ยมันประมาณ สองร้อยสิบ เซน แล้วก็กว้างเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตรเนาะ ประมาณนี้แหละ เราก็ลองพิจารณาดูว่าเออ ถ้าเราเป็นคน คนเดียวนอนเนาะ เตียงขนาด สามฟุตครึ่งเนี่ย ขนาด หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ก็เป็นขนาดมาตรฐานที่เราสามารถใช้งานได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยที่สูงถึง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เซนติเมตรเนี่ย ความสูงระดับเนี่ยเออ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีส่วนสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือ หรือเตี้ยกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เรา เราใช้เตียงที่มีความสูงประมาณเนี้ย มันก็จะทำให้เราลุกนั่งง่ายนะครับ แบบที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีที่กั้นกันตก อืม นี่แหละที่เราอยากจะบอกนะครับในเรื่องของขนาด ทีนี้ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของวัสดุของเตียงตัวนี้กันนะครับ โครงสร้างเนี่ยมันเป็นสีดำ เป็นเหล็กพ่นสีฝุ่นสีดำ มีหัวเตียงที่เป็นไม้อัด ล้อ ที พี อาร์ แล้วก็ส่วนที่เป็นเบาะเนี่ยเบาะก็ทำมาจากฟองน้ำทั้งหมดเลยอ่ะมันคือทั้งหมดเลยหนาแปด แปดนิ้วด้วยกันโดยที่ top ด้านบนล่างเนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำเกรด ดี ยี่สิบสอง อ่ะหนาหนึ่งนิ้วทั้งบนล่างตรงกลางที่หนาหกนิ้วอ่ะมันก็จะเป็นฟองน้ำอัดแล้วก็หุ้มด้วยผ้าที่เขาเรียกว่าผ้านอกหรือผ้าหนังเทียมในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการใช้งานกันบ้างแน่นอนว่ามันเป็นเตียงนอน แล้วพับได้แล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะฮะ อันนี้คือกลางแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการพับก็แล้วกันทีนี้เดี๋ยวเรามา สาธิตวิธีการพับกันก็แล้วกันนะครับ ปกติแล้ว ตัวอื่นเราจะทำยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยเราจะต้องพับเบาะขึ้นมาให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยพับหัวขึ้นมาอ่า ถ้าหัวติด แสดงว่าเราต้องเถิบ ให้ประมาณนี้ก็ได้ แล้วเราก็ค่อยเข็นไปเนาะ เข็นไป มันมีล้อให้เข็นได้ก็เข็นไปนะลูกค้าที่ซื้อเตียงในลักษณะแบบนี้ไปเนี่ยเขาก็ซื้อไปเพราะว่ามันอาจจะเป็นเตียงเสริมของโรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆเนี่ย ก็ก็สามารถใช้เตียงในลักษณะแบบนี้ได้และแน่นอนว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปความพิเศษของเตียง Thaibull รุ่น SST SP ศูนย์สอง ตัวนี้กันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ที่ร้านมีจำหน่ายอย่าง เอส พี ศูนย์หนึ่ง มันจะเป็นเตียงสปริงอันนี้มันจะเป็นแบบฟองน้ำล้วนๆแต่ว่าก็ในในแต่ละ layer มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับนี่ก็จะเป็น เบาะฟองน้ำล้วนๆตัวแรกแล้วก็หนาถึงแปดนิ้วด้วยกันก็ก็จะเป็นเบาะที่เป็นฟองน้ำล้วนๆแล้วก็หนาที่สุดเลยที่ร้านมีจำหน่ายเนาะคือข้อดีของการที่มันเป็นเตียงแบบฟองน้ำเนี่ย ก็ต้องถามว่าข้อเสียของเตียงที่มันเป็นสปริงคืออะไรครับ ข้อเสียของเตียงที่มันเป็นสปริงก็คือสปริงมันมีโอกาสที่จะล้มได้เมื่อเวลาที่เราใช้งานมันไปนานๆนะครับ แต่ว่าฟองน้ำเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานั้นหรอก แต่ฟองน้ำก็จะมีจะมีปัญหาเฉพาะของฟองน้ำเหมือนกันแหละ ก็คือว่าฟองน้ำมันก็จะอาจจะ แบบยุบตัวได้แต่ว่าปัญหาของของที่นอนยุบตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นฟองน้ำอ่ะมันก็จะมีน้อยและมันก็จะใช้เวลานานมากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นถ้ามันถ้ามันมีปัญหาเรื่องฟองน้ำมันไม่คืน แบบเนี้ยเราก็อาจจะพลิกอีกด้านหนึ่งมาใช้ ซึ่งมันก็พลิกได้ เพราะว่าโครงสร้างของเตียงกับตัวเบาะมันแยกกันนั่นเองนะฮะ อีกความพิเศษหนึ่งของ ของเตียงอย่าง เอส เอส ที ขีด เอส พี เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์สอง ก็คือว่า มันมันเป็นโครงกับเบาะที่แยกกันนะครับ เวลาเวลาที่อะไรสักอย่างหนึ่งมันมีปัญหาขึ้นมา สมมุติว่า เบาะมันมีปัญหาเออเราใช้ไปนานแล้วสิบปีแล้วเหม็นเน่าอะไรแบบเนี้ย เน่าแล้ว พังแล้วแล้วก็ซื้อเบาะมาเปลี่ยนนะครับ หรือว่าในกรณีที่แบบโครงสร้างเนี่ยใช้ไปนานๆ เออ เหล็กมันอาจจะเสื่อมสภาพเสียหรือว่าล้อหรืออะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ส่วนเหล่านี้มันสามารถแยกออกจากกัน เพื่อเพื่อนำไปเปลี่ยนหรือว่า ซ่อมแซมได้ สมมุติว่าโครงสร้างเสียอ่ะเราก็ส่งโครงสร้างมาซ่อม สมมุติว่าเบาะเสียแล้วก็ซื้อเบาะไปเปลี่ยนใหม่เบาะซ่อมไม่ได้นะครับเบาะที่เป็นฟองน้ำนี้ซ่อมซ่อมไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าอย่างโครงเสียเนี่ยก็สามารถซ่อมได้ล้อแตก ก็ซ่อมได้นะฮะอย่างเงี้ย มันมันมันก็ดีในในแง่ของการบำรุงรักษาเนาะสำหรับเตียงรุ่น เอส พี ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อะไรก็แล้วแต่ นี่แหละคือข้อดีของมัน และด้วยข้อดีของมันอันนี้แหละมันก็เลยทำให้ นี่คือเตียงที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ กับโรงแรมรีสอร์ท แล้วก็เป็นเตียงเสริมสำหรับเอาไว้ใช้นอนในที่ต่างๆนั่นเองนะฮะหากว่าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ตช็อป ดอท คอม หรือว่า แอดไลน์ แอท เก็ตช็อป เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากว่าชื่นชอบวิดีโอนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ